อ๋อ โอ้ยโอ้ยหาจิกไส้ดูทรงแน่ไม่ได้แดกง่ายดอก โอ้ อ๋อ ติดเทปอยู่ อืม โอ้ยอีหนู หอม หอม อืม ร้อยห้าสิบบาท หอมมาก หอมมาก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  ลองคำแรก เค้กทุเรียนของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ธัญพืชที่โรยมาข้างบนมีความกรอบ คือ สามารถรักษาความกรอบของธัญพืชข้างบนไว้ได้ไงนะ โดยที่ความชื้นไม่ทำให้ธัญพืช มันเหนียว ความกรอบของธัญพืชแบบกรอบมากๆแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรไอ้เม็ดเม็ดเนี่ย เรียกว่าอะไรหนูเม็ดอะไร อืมแล้วเค้กความเป็นทุเรียนคือโดดเด่น ความเป็นเค้กก็ยังอยู่ เข้ากันได้ดีมากหอมทั้งเค้กหอมทั้งทุเรียนในเวลาเดียวกันเนื้อละเอียดมาก อืม อืม อร่อยหกร้อยห้าสิบบาท คุ้มเลยของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อร่อย อร่อยจริงๆ อืม อืมกรอบ ธัญพืชอร่อยก็ไม่รู้จะกรอบ ไม่หวานมาก ไม่หวานเลี่ยน เป็นเค้กที่กินแล้วไม่เลี่ยน